อิน อย่าไป ทำลายอนาคตหมอดีๆเลยนะ
ทำไมตอนนั้นไม่คิดแบบนี้ล่ะคะ พี่จำเรื่องเด็กคนนั้นได้ใช่ไหม คนที่อินมาเล่าให้พี่ฟัง
เด็กมีเนื้องอกในสมองอินตรวจคนไข้ละเอียดแล้วใช่ไหม คือเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมีการสอบอะ
เราแค่ไม่บอกพ่อแม่น้องไม่ได้เหรอคะเรื่องเนื้องอก
ฮะมันไม่ถูกต้องนะอิน พ่อแม่เขาต้องมีสิทธิ์รู้ว่าลูกเขาเป็นอะไร
อินทำพลาดแค่ครั้งเดียว พี่ตัดอนาคตอินเลย แล้วยังไงคะ ทำไมเด็กคนนั้นมันต้องได้โอกาสมากกว่าอิน เพราะมันเป็นออทิสติก มันน่าเห็นใจ มันเลยต้องได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นอะ แต่ใช่ค่ะ พี่ประภาส เปลี่ยนชีวิตอินจริงๆ ถ้าอินยังเชื่อในสิ่งที่พี่บอก อินก็คงอยู่แบบหมอที่ยอมรับสภาพ พี่ประภาสยอมรับเถอะนะคะ ว่าอุดมการณ์กับภาพที่พี่สร้างขึ้นมา มันทำลายอิน มันทำลายหมอ มันทำลายอนาคตของหมอทุกคน
ถ้า สิ่งที่พี่เคยทำมันทำให้อินเข้าใจแบบนั้น พี่ก็ต้องขอโทษ ถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้ พี่จะตัดสินใจเหมือนเดิม